สิ่งที่คุณจะอ่านนี้อาจทำให้คุณตกใจ เหตุการณ์ช้างป่าบุกร้านค้าในป่าละอูซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์สอง ห้าสิบสอง นาฬิกาของยามค่ำคืน ช้างป่าขนาดใหญ่ได้บุกเข้าสู่ร้านขายของชำของชาวบ้านในตำบลสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยการพังประตูร้านอย่างรุนแรง จนกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพไว้ได้ชัดเจนภายใต้สถานการณ์ที่น่าตกใจนี้หญิงสาวที่อาศัยอยู่ในร้านได้พยายามไล่ช้างด้วยการตีฝาหม้อสร้างเสียงดังแต่ช้างกลับไม่หวั่นไหวแทนที่จะหนีช้างยังโผล่หัวเข้ามาใช้งวงหยิบขนมบนชั้นวางของไอ ปกินอย่างเสน่ห์ใช้เวลานานเกือบครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะเดินหลบหนีออกไปจากร้านทิ้งไว้แต่ความเสียหายร้ายแรงภายในร้านเจ้าของร้านตกใจและหวั่นเกิดอันตรายได้อย่างมาก หลังจากเหตุการณ์นี้นายนิทัศน์นุ่นสงผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามสาขาเพชรบุรีได้รับแจ้งเหตุและสั่งการให้นายมงคลชัยภักดีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานดำเนินการส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์อย่างละเอียดรวมถึงรายงานสถานการณ์และทำเรื่องการเยียวยาให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามจุดที่น่าสนใจคือทำไมช้างป่าถึงต้องบุกร้านค้าความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้จะส่งผลต่อชีวิตของชาวบ้านและช้างป่าอย่างไรในอนาคตคำถามเหล่านี้ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องการคำตอบแอและนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจพลาดไป การที่ช้างป่าต้องออกมาค้นหาอาหารในบริเวณที่อยู่อาศัยของมนุษย์อาจเป็นผลมาจากการที่พื้นที่อนุรักษ์ไม่เพียงพอต่อการดูแลชีวิตของพวกมันหรือไม่ คุณคิดยังไง มาร่วมอภิปรายในช่องคอมเมนต์เถอะ